ครับสวัสดีครับเอาเรามาอู่ช่างเอกครับ มาดูรถติด ตั้งกรองแก้ว โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ช่างใหญ่ลงมือเองเลย ช่างเอกลงมือเองครับเอา ลูกน้องเอา เดี๋ยวเรามาดูกันครับดูความเรียบร้อย เออ
เอาตัวนี้ออกก่อน ยางยาง นี่ติดที่รองข้างล่างนี่
นี่ครับ
นี่ เออ ลองทำลองลอย
ช่างเอกบอกว่าเชื่อมติดมันง่ายไป เราต้องเอาแบบต่ออย่างนี้แหละ ว่าเผื่อ เผื่อเราอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมอยากจะเปลี่ยนเป็นอันเดิม ก็เลย เอาแบบลูกยางสวมเข้าไปเลยนี่ให้เชื่อมติดมันง่ายไป เออ อู่ช่างเอกครับ รับทำกรองแก้วครับผม ไม่แพงราคาเป็นกันเอง สี่พันแปดร้อย บาทเอ้ยใช่ไหม ฮะ
ไม่ซื้อ
อ๋อไม่ถึง <laughs> เท่าไหร่อ่ะ ฮะ สี่พันห้า
อยากรู้ ถามเอง
อ๋ออยากรู้เข้ามาถามเองครับผมการันตีบอกราคาไม่ถูก อ่ะดูนี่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  นี่เฉพาะแต่ตรงนี้ก็บีบเอามาจับนู่นขานี่ขึ้น
เออนะ กดกดลงด้วยข้าง่ล่าง
นี
นี่นี่นี่
แล้วก็เอา เอา เอายางนะเขาเรียกว่าเอายางยาง เขาไม่ได้เชื่อมต่อครับช่างเอกว่ามันง่ายเกิน ถ้าจะเชื่อมจะยกใส่ทั้งชุดนี้มันง่ายเกินเราต้องแบบ เอายางไปเพื่อเพื่อถอด
ใส่น็อตปุ๊บมันจะกดเลยเด็ก
เพื่อถอด
ตอนแรก
เนี่ยแต่เตรียมตัวจะไปไหนน่ะนะ โอ้ได้ยินแต่ข้างนอกนี่ ได้ยินโอ้ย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 โอ้ทำงานในทะเลชะมีชื่อที่แจแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่ อ่ะนี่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  ขึ้นให้ดูชัดๆเลย นี่ เดี๋ยวถ้ามันยังไงเราก็ จะ มา ทำ ทำไอ้ไอ้
หลายที่เลย
ไอ้นั่นมันมัน
ไปแล้ว
อะ สไลด์ เราค่อยมาทำไอ้ไอ้นั่นเพิ่มก็ได้ใช่ไหม ฮะ
เอากรองมา กรองกรองอีกอันนึงอยู่ไหน โอ้โห
เราค่อยมาทำที่ที่กั้นเพิ่มก็ได้เนาะ
ได้
อ่า ตอนนี้เราเอาแค่นี้ไปก่อน
ถ้าจะมีทุนอีกก็มาใส่ให้เต็มหลังคาเลยก็
ไหน
แล้วให้ใส่อีกสี่อัน
โอ้ยแค่สองอันนี้ก็พอแล้ว ขนาดรถไถเขาอันเดียวไง แต่ถือกรองมาก็ไม่ส่งเลยจะไปยืนกอดอยู่นั่นแหละ <laughs> นี่บอกว่าจะเปิดเพลงเปิดเพลงแล้วปิดเพลงแล้ว
ปิดเพลง ปิดเพลง
อันนี้ครับ
อืม
นี่เบอร์โทรครับผมอ่าดูเอาเลยนี่ เบอร์โทร
เอาก่อน
เอกเจริญยนต์นี่เบอร์โทรครับใครสนใจที่จะทำกรองแก้วโทรมาทำราคาเลย
อืม น้องนอกทางที่ก็มี
นอกสถานที่ก็มี โทรมาได้เลย
แต่อย่าเรียกไปป่ายางมอไซค์เด้อ ฮัลโหลพี่
ยางรั่ว
ร้านยางใช่ไหม
เออ
ครับ
ยางโมไซค์รั่วป่ะ
ยางมอไซค์ผมรั่วอยู่เซเว่น
<laughs>
ปัญญวัฒน์
เออจูงมาว่างี้จูงมา <laughs> นี่ เออ
อันนี้เอาตรงนี้
ถึงไหมไม่ถึงหรอกเนาะ เวลาลงน้ำอ่ะ วัดดูแล้วใช่ไหม
มาแล้วก็เทียบหมดแล้ว
ใช่ไหม ถ้าลงมานี่บุบเลยเด้
เอาค่อยๆก่อนเพราะว่าพี่เป็นหนุนในนี่ด้วยไง
เออ
นั่นน่ะสิ
เปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนลูกยางใหม่
เด็ดเลยทีนี้
ฮะ
เด็ดดวงเลย
ไม่มันโดนก็ไม่เป็นไรอย่าดามันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็พอแล้ว
มามามาพ่อพ่อพ่อมา
ไม่รู้เอา
เอาเสียบปลั๊กใส่ปลั๊กก่อน
นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว หมุน นี่ไม่ใช่ธรรมดามีตราด้วย เอกท่อซิ่งโอ้ของมียี่ห้อ
ของมียี่ห้อนะ
<laughs> เออ
ของเขามียี่ห้อนะครับ
เออ
เจาะ
นี่ใส่สองลูกเลยครับ
เอาไปดัด ดัดกับแผ่น สามนิ้ว เนี่ยอย่างนี้ ไป ดัดให้มันโค้ง ใส่กล้องดูก็ไม่ได้ อ่ะ
ดูเอาครับ อันนี้กำลังกำลังติดตราอยู่ครับ
เดี๋ยวทิ้งดิยี่ห้อ
แต่ว่าติดยี่ห้อป่ะ ไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์ ติดยี่ห้อเลย อะไรอ่ะจะยื่นให้ไม่ยื่นเนาะ
อะไร พี่ไปเจ็ดเมื่อกี้
โอ้โหนี่ครับ
ของ
เดี๋ยวจะให้ดูเลย
ของก็มียี่ห้อ
ของมียี่ห้อให้ดู นี่เป็นยังไงนี่ เดี๋ยว
ทำไม
เป็นยังไงเป็นยังไง นี่ ทางนู้นยึดเรียบร้อย โอ้แจ๋วเลยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปวิ่งดูก่อนพอถ้ามันชนหรืออะไรเราก็จะมาทำ ทำข้างบนต่ออีก จะเอาอะไรจะเอาอะไรทำดี ฮะเอาเลดป่ะ
ตู้ญี่ปุ่น
ไอ สั่งกล่องมาเลยป่ะ
ทำเองก็ได้
ทำเองได้นี่เออมาเดี๋ยวจัดไป ถ้าถ้าเราดูไปมันชนเยอะเราก็แต่ถ้ามันไม่ชนก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวช่างเอกจัดให้ ให้แต่เงินถึง <laughs> ก็หน่อยโอ้ย โอ้ เงินถึงนี่โอ้สุดจัด อันนี้ทำเสร็จก็ไม่รู้ เสร็จเรียบร้อยครับอ่า